สวัสดีครับ บรรยากาศยามเช้าฮะนะหน้าหนาว นะ นึกถึงวัยเด็กฮะ ตอนเป็นเด็กเราจะมาอยู่ใต้ต้นพุทรานะมา เก็บลูกพุทรา นะ ย้อนวัยกันไปประมาณสัก สี่สิบกว่าปีหรือห้าสิบปีนะน้าเล็ก เคยใช้ชีวิตแบบนี้เดี๋ยวไปดูว่าเราไปทำอะไรกัน
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ฮะ บรรยากาศหน้าหนาวยามเช้าๆเนี่ย เราจะไปที่ใต้ต้นพุทรานะ พุทราในกลางคืนเนี่ยก็จะมีลมพัดนะทำให้ลูกพุทราที่มันสุกมันก็จะร่วงหล่นลงบนพื้นนะ เดี๋ยวเราไปหาเก็บกันนะ ดูว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้ เนี่ยพุทรามันก็จะมี ลูกที่มัน เต่งๆใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะ ร่วงลงนะถ้ามันมันสุกมันจะร่วงลง เราไม่ต้องไปสอยเลย นะ เก็บบนพื้น เนี่ยก็มีเยอะอยู่นะนี่ฮะ เยอะเลย นี่ เก็บเราก็ต้องดูด้วยเออ ลูกมันเต่งมันแน่นนะ ไม่มีหนอนนะแต่ถ้าเกิดบีบแล้วมันหยุ่นหยุ่นมันจะมีหนอนอยู่ข้างใน นะ เนี่ย เห็นไหมโอ้ลูกเต่งๆทั้งนั้นเลย แสดงว่า ช่วงนี้หนอนยังไม่ลงนะ พวกหนอนผีเสื้อยังไม่ลง หรือว่าลงก็ลงน้อยนะนี่ฮะ โอ้ยลูกสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ ถ้าเป็นแถวบ้านเนี่ยไม่ทันเด็กๆฮะนะ แต่เดี๋ยวนี้ เด็กก็ ไม่ค่อยที่จะ หากินกันแบบนี้ละ เขาจะมีเซเว่นของเขาละ นะเขาไม่สนใจหรอกผลไม้แบบนี้ นี่โอ้โห ก็ได้เยอะเลยนะ นี่แหละเป็นวิถีของ เด็กแบบบ้านๆนะเด็กบ้านนอกนะก็จะแบบนี้แหละ มีพุทราแบบนี้กิน ก็เป็นความสุขของพวกเราฮะนะ เนี่ย เดี๋ยวนี้เริ่มหายากแล้วต้นพุทราแบบนี้นะพุทราแบบบ้านๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพุทราสามรสพุทรา นมสดอะไรประมาณนั้นนะซึ่งต้องใช้สารเคมีแต่เรากินแบบนี้เนี่ยปลอดสารแน่นอนเพราะว่า เป็นอยู่ในธรรมชาตินะก็ แบ่งกันกินกับพวกหนอนต่างๆนะ ก็มีความสุขกันไป อ่ะสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ พามาเก็บ พุทรายามเช้ากันนะสำหรับ อันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ